สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาทำดิสเบรคหลังอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น คลิก150นะครับผมแล้วก็มาแปลงดิสเบรคหลังนะครับ ต้องการไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผมก็ได้จัดชุดแบบนี้ให้นะครับ คือ ของพี่เขานั่น ทับกับผมประมาณ2 ปีนะครับ ตอนแรกมันอยู่ด้านหลังทีนี้เนี่ยผมก็ทำการมาไว้ด้านบนเนาะมาไว้ด้านบนเนี่ย ก็เปลี่ยนใหม่ให้มันแข็งแรงแล้วก็หนาขึ้นมากนะครับ ขาจับนี่หนาอยู่ประมาณ14 มิลนะครับผม13 มิลประมาณ13 มิลไม่ถึง14นะครับ ปั๊มเป็นของ CBR ไม่ CBR ก็เป็นของMSX สีดำนะนี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้หรือว่าเวฟ125นะครับ เวฟ125มีแต่สีทองนะ แต่ว่ามันใส่กันได้อันนี้นะก็มาเชื่อมใหม่นะครับตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เนาะ เนี่ยตอนแรกมันอยู่ด้านหลังตรงนี้นี่ก็ทำการเลาะออกนะครับแล้วก็มาใส่ ด้านบนนะฮะแบบนี้นะ นะฮะ แล้วก็สายเนี่ยก็จะเก็บเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ นี่ถ่ายให้ดูความแข็งแรงคือมันจะมีความหนาของมันอยู่นะนี่นะ ล้อตรงนะไม่ฝืดด้วยนะ ก็เอาผ้าเบรกใหม่มาตั้งนะครับแล้วก็ล้อตรงนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับก็จะถ่ายให้ดู ประมาณหนึ่งนะครับในการ แปลงเบรกหลังแบบ ที่ร้าน พีพี วิว นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมมันจะมีหลายแบบนะครับถ้าหากท่านใดสนใจแบบไหนก็ลอง แคปรูปมาส่งมาให้ผมดูนะครับ ก็จะทำให้ได้นะครับถ้าหากสนใจจริงๆนะครับผม นะฮะถ้าหากใครสนใจงานแปลงแปลกๆแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าเขียนแบบคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความเข้ามาบางที อ่านช้าไปหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าโทรมานี่ก็ถึงเลยนะก็จะ ได้คุยรายละเอียดเลยนะครับ โดยมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปั๊มล่างของแท้ปั๊มบนก็เป็นของแท้นะ เป็นของ เนี่ย ของ ADV นะครับ เนี่ยตัวละ50นะ ให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะสั้นๆนะฮะ ยังไม่ประกอบท่อนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม ก็มันจะมีหลายแบบนะที่ให้เลือกก็ลองดูนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับผม ราคาก็ต่างกันนะครับถ้าเป็นแบบ สำเร็จรูปเนี่ยก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น งานเชื่อมพวกนี้ก็ ราคาอาจจะ จับต้องได้นะครับหลายท่านอาจจะจับต้องได้นะครับเพราะว่ามันไม่สูงมากนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราด้วยนะครับผมในการขับขี่นะครับ โอเคไปแล้วนะครับผมทีนี้บ๊ายบายครับผม